สวัสดีค่ะ ใบตองตึงเป็นวัสดุธรรมชาติที่ชาวภาคเหนือนิยมนำมาใช้ในการห่อข้าวเหนียว มุงหลังคา หรือแม้แต่นำมาบังแดดบังฝนให้กับผลผลิตทางการเกษตรนะคะ แต่วันนี้ค่ะ มีผู้ที่คิดเพิ่มมูลค่าให้กับใบตองตึง ด้วยการนำมาแปรรูปเป็นของใช้และของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์ จนเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าชาวต่างชาติไปแล้วล่ะค่ะ
ผมเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยสินค้าซื้อมาขายไปแล้วก็ผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ จนมาเจอเพื่อนชาวญี่ปุ่นที่มาสนใจสินค้าเกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติ ก็ได้พัฒนาสินค้าเอางานนวัตกรรมใส่ลงไป หลังจากนั้นก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าใบตองตึงจนถึงปัจจุบันนะครับ
คุณปรเมศได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใบตองตึง จากการศึกษาและลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนานกว่า หนึ่ง ปี จนค้นพบวิธีการแปรรูปใบตองตึง ด้วยการนำมาตากแห้งและอบเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา จากนั้นจึงได้นำไปย้อมสีธรรมชาติ และตัดเย็บให้เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ค่ะ คุณปอคะ ผลิตภัณฑ์จากใบตองตึงมีความแข็งแรงทนทานและสามารถใช้งานได้ยาวนานขนาดไหนคะ
คุณสมบัติของใบไม้ชนิดนี้คือเหนียวทนและกันน้ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราผ่านกระบวนการอัดความร้อนลงไปเพื่อให้ใบไม้กับผ้าอยู่อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็จะผ่านในกระบวนการของการดีไซน์ออกแบบ เพื่อให้งานออกมารูปร่างและสวยงามและตามที่ลูกค้าต้องการสำหรับ Product ของเราก็จะมีอยู่ สี่ ประเภท Cosmetic Bag ของตกแต่งบ้าน Accessory พวกใส่ iPad ใส่พวกของใช้บนโต๊ะทำงาน Travel Set คือกระเป๋าสำหรับเดินทางครับ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะคุณปอ
ลูกค้าหลักของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างประเทศนะครับ โดยลูกค้าเหล่านี้เราได้มาจากงานออกแฟร์ ยกตัวอย่างเช่นงานโตเกียวกิฟต์โชว์ สำหรับตลาดในประเทศนะครับ ก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่จตุจักร แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ แล้วก็จะมีขายทาง Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ใน ไลน์ ด้วยครับ ผมคิดว่าการทำธุรกิจจะต้องมี character ของตัวเองชัดเจนนะครับ และที่สำคัญคืออย่าไปลอกเลียนแบบผู้ประสบความสำเร็จ แต่เราดูเขาไว้เป็นตัวอย่าง ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เสน่ห์จากวัสดุธรรมชาติยังคงดึงดูดใจผู้บริโภคโดยเฉพาะชาวต่างชาติได้ทุกยุคทุกสมัยนะคะ ซึ่งหากเรามองเห็นช่องทางทางการตลาด และพัฒนารูปแบบให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โอกาสที่ผลิตภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติจะก้าวไปสู่ตลาดระดับโลกก็จะเป็นไปได้เหมือนกับแบรนด์นี้ค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงค์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปอมากๆนะคะ
ครับ ยินดีครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ